ตั้งใจ ทำใจของตนให้ดี อย่าให้ใจมันวอกแวก ต้องทำตนเป็นคนใจคอหนักแน่น เรื่องหมู่นี้มันเกี่ยวแก่การฝึก ถ้าไม่ฝึกมันไม่เป็นไป ให้พากันเข้าใจ การฝึกหัดตื่นดึกลุกเช้า หมู่นี้นะ มันเป็นการฝึกให้ เป็นผู้ตื่นอยู่ เสมอ ไม่หลับไม่ไหลจนเกินไป ผู้ปฏิบัติธรรมผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ผู้ไม่เห็นภัยในสงสารมีแต่หลับแต่นอน เอาแต่ความเกียจคร้านเป็นประมาณ ได้นอนมากก็ว่าดี คนเกียจคร้าน มันก็นานพ้นทุกข์เป็นแบบนั้นนะ คนผู้เห็นภัยในสงสารเนาะ ก็ต้องลุกขึ้นทำความเพียร ฝึกจิตของตนให้มันถอนจากโลกอันนี้ ไม่ให้มันเกาะไม่ให้มันคล้องอยู่ในโลกนี้ อย่างนั้นจึงเรียกว่าผู้เห็นทุกข์เห็นภัย ในสงสารอันนี้ โดยเฉพาะโลกมนุษย์ของเราเนี่ย มันยุ่งเหยิงเหลือเกิน วุ่นวายกัน เบียดเบียนกัน โลกแห่งความเบียดเบียน ไอ้แต่ว่าผู้มีปัญญาทั้งหลาย เพิ่นก็มาเกิด ในโลกนี้แหละ เพราะว่ามา ดูโลกอันนี้แล้วมัน สับสนวุ่นวายวายน่าเบื่อไม่น่ายินดีพอใจ เช่นพระพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นตัวอย่าง พระองค์จึงได้สละราชสมบัติออกบวช ก็เพราะมองเห็นโลกอันนี้มันวุ่นวายแล้วเกินไม่น่าอยู่ ถ้าขืนอยู่ไปก็เป็นทุกข์หลาย พระองค์เห็นอย่างนั้น จึงได้สละราชสมบัติออกบวช ฝึกจิตใจอยู่ในที่สงบสงัด ทำให้ใจสงบลงในปัจจุบัน ไม่เกาะเกี่ยวกับเรื่องภายนอก นี่มันเป็นหนทางพ้น จากโลกนี้โลกหน้า ไปได้การฝึกจิตอย่างนี้นะ เดี๋ยวว่า เรา ฝึกจิตนี่ให้ละความยึดความถือ ความมุ่งหมายนะ จะว่าขั้นแรกนี่ ก็ข่มซะก่อน อย่าให้ใจมันฟูขึ้นมา ข่มให้มันสงบลงไป เมื่อฝึกจิตนี้ให้สงบลงได้แล้ว ก็หัดให้มันคิดพิจารณา ตัวเองนั่นแหละฝึกตัวเอง จะให้คนอื่นฝึกฝึกให้ตลอดไปไม่ได้หรอก ผู้อื่นก็ฝึกเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นเอง ต่อจากนั้นไปแล้วก็เป็นหน้าที่ของใครของเราจะฝึกฝึกตนเอาเอง บางคนไป อยู่ที่รับ ตารับหูคน แล้วอย่างนี้มักจะคิดไปในทางชั่วทางเลวไหล มักจะทำความชั่วไปก็มี ท่านต่อหน้าคนไม่ทำ ไอ้อย่างนั้นมันเข้าใจผิด คิดว่าจะไม่มีใครรู้ ไอ้ตนทำความผิดนั่นน่ะ ที่จริงแท้ เทวดาผู้มีฤทธิ์มีเดชนั้นรู้ หรือว่าท่านผู้มีฤทธิ์ ทั้งหลายในโลกนี้ย่อมร่วงรู้ คนที่ทำผิด ผิดจากศีลจากธรรม อย่างร้ายแรง อย่างนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้เพิ่งคิดว่า แม้คนอื่นไม่รู้ตัวเองก็รู้ตัวเอง ว่าตนเองทำผิดอย่างไรบ้าง ทำไมมันจะไม่รู้ล่ะ ในเมื่อเรารู้จัก หลักแห่งความผิดอยู่นี้ พระพุทธเจ้าทรงวางหลักไว้แล้วบัญญัติไปแล้ว ทำไมจะไม่รู้อ่ะ เออถ้าหากว่า ไม่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ห้ามไว้ อย่างนี้ก็จะอ้างว่าไม่รู้ได้อยู่ แต่ถึงจะอ้างว่าไม่รู้ แล้วทำลงไป จะว่าไม่เป็นบาปไม่ได้เป็นอยู่ไม่รู้ทำลงไปก็เป็นบาป มันเป็นอย่างนั้น เพราะว่า มันเจตนาแล้วนี่เจตนา ไปในทางที่ผิดแล้ว เหมือนอย่างไฟนี่แหละ ถ้าใครไม่ไปจับมันมันก็ไม่ไหม้ใคร มันก็ร้อนอยู่ตามธรรมชาติของมันอย่างนั้นเนี่ย แต่ทีนี้ถ้าคนไปจับหรือไปเหยียบเข้าไป มันก็ไม่เอา บาปอกุศลทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นเนี่ย เมื่อบุคคลก็ มันมีเชื้ออยู่ในจิตใจนั้นแล้ว บัดนี้เมื่อเจตนา ทำทางกายพูดทางวาจาออกมา นี่มันก็เลยเป็นบาป ได้รับความเดือดร้อนใจ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นน่ะ ให้พึ่งพากัน ภาวนาดูให้มันเห็น สิ่งที่มันเป็นทุกข์เป็นโทษต่อจิตใจ ใจจะเป็นทุกข์เดือดร้อนด้วยเหตุอันใด เราต้องรู้ นักภาวนา เมื่อรู้แล้วก็ต้องละเหตุอันนั้น ละทีเดียวมันไม่หมดไม่ได้ก็เพียร พยายามละเรื่อยไป มันไม่เหลือวิสัยถ้าเราภาคเพียรพยายามแล้วนะ มันเป็นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันย่อมจบลงได้ด้วยความเพียร เพียรนี่มันเป็นคำกลาง เพียรทำชั่วก็ได้เพียรทำดีก็ได้ เป็นอย่างนั้น อันบุคคลผู้ที่ จะทำความชั่วผิดกฎหมายผิดศีลธรรม บางทีมันก็ยังไม่ได้โอกาส แต่เจตนามันมีอยู่แล้ว มันก็หาโอกาสอยู่นั้นแหละ เพียรพยายามอยู่อย่างนั้น เมื่อได้ช่องได้โอกาสมันก็ ทำชั่วลงไปล่วงกฎหมายล่วง ศีลล่วงธรรมไป ก็เป็นบาปเป็นโทษ นี่ ยังว่าความเพียรนี่มันเป็นคำกลางอย่างนี้แหละ ถ้าใจมันชอบกับกุศลคุณงามความดี มันก็ภาคเพียรพยายาม ไม่ได้เร็วก็เอาช้า แต่เมื่อเราเพียรพยายามเพ่งพินิจ อยู่ในจิตใจเสมอเสมอแล้วอย่างนี้นะ มันก็ ละเหตุแห่งทุกข์ได้ เพราะมันรู้มันนี่มันเพ่งพิจารณาดูเสมอนี่ ทุกคนย่อมรู้เรื่องของตัวเองนะ จิตใจตัวเองยึดถืออะไรเป็นยังไง นี่มันรู้ได้ถ้า ถ้าทวนกระแสจิตเข้ามา ภายในนี่นะ รู้ได้ ดังนั้นให้พึ่งพากัน โน้มสติเข้ามา ระลึกตามลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไป ไม่มีใครแล้วจะมาละ กิเลสบาปธรรมให้เราให้นึกอย่างนั้น มีแต่ตัวใครตัวมันแหละละเอาเอง ใครละได้ก็พ้นทุกข์ไป ใครละไม่ได้ก็ไม่พ้นทุกข์ นี่ก็เป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นน่ะ ให้พึ่งพากันสันนิษฐานตัวเอง ว่าตนเองรักตัวเองไหม ก็ต้องตอบว่ารักแหละใครไปเกลียดตัวเองอยู่นั่นน่ะ ถ้ารักตัวเองก็ต้อง ทำตนเองให้เป็นสุขสบาย อย่าไปสร้างเหตุแห่งทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ตน ก็สอนตนอย่างนี้แหละ ถ้ารักตัวเองจริงๆนะ ไอ้คนผู้ที่ ยังไปทำชั่วอยู่ ประพฤติผิดกฎหมายผิดศีลผิดธรรม อยู่แล้วยังประกาศว่าตนรักตน ตนต้องการความสุข อย่างนี้ไม่มีใครเขาเชื่อนักปราชญ์ทั้งหลายไม่เชื่อ ว่าผู้นั้นต้องการความสุขจริง ถ้าหากว่าต้องการความสุขจริง มันก็ต้องค้น คว้าเพ่งพินิจดูจิตใจตัวเอง เพราะว่า จิตใจจะเป็นทุกข์เดือดร้อน ก็เพราะมันยึดเหตุแห่ง ความทุกข์ความเดือดร้อนไว้ในใจ เช่นมันยึดความโลภโลภไว้ยึดความโกรธไว้อย่างนี้นะ เมื่อมันยึดไว้กิเลสมันก็ทำพิษเอา ทำให้จิตอยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุด เมื่ออยากมากๆเขามันก็ร้อนใจไม่มันไม่ได้สมหวังอ่ะ ความโกรธก็เหมือนกันนะ เมื่อไปสะสมให้มันมากเข้ามันก็ทำพิษ ทำจิตให้เราร้อน ถ้าเราร้อนแต่ส่วนตัวยังไม่พอ ไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนตาม นี่โทษแห่งความโกรธไม่มีดีอะไรนะมีแต่โทษ บุคคลผู้สร้างยึดความโกรธไว้ บุคคลยึดความหลงไว้ก็เช่นเดียวกัน ความหลงนี่แหละถ้าจะว่าอย่างหนึ่งเป็นรากเหง้า อันเหนียวแน่นของ กิเลสต่างๆรากเหง้าของกิเลสส่วนอื่นๆก็ยังสู้รากรากเหง้าแห่งความหลงไม่ได้ เพราะว่าความหลงนี่ อวิชชาก็ไม่รู้เนี่ย พระอรหันต์นั่นน่ะละขาดจากสันดาน ขั้นพระอนาคานี่ก็ยังละไม่ได้ อวิชชาก็ไม่รู้นี่นะ ความหลง ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ หมู่นี่พระอรหันต์ท่านละขาดไปเลย ส่วนพระอนาคาสกิทาคาโสดาบันลงมานี่ยังละไม่ขาด บางคราวจิตใจยังฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่ แต่เมื่อท่านทำความเพียรเข้าไป ใจสงบลงไปแล้วไอ้ความฟุ้งซ่านเลื่อนลอยก็หายไป มันมันทำความเพียรง่าย สำหรับผู้บำเพ็ญทรมานตนในเบื้องต้น ไปจนบรรลุโสดาบันแล้ว ต่อจากนั้นไป มันก็ไม่ได้ลำบากกากรรมเท่าไหร่นักทำบุญกุศลความดี ท่านอุปมาไว้ เหมือนอย่าง คนนั่งเรือ ให้ไหลไปตามกระแสน้ำนี่ แม้ไม่พายมันก็ไหลไปเองมัน ให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่ากระแสน้ำมันไหลลงไปเบื้องต่ำนี้ ดังนั้นน่ะ ผู้ที่ปรารถนาจะไป ที่ไหน ไปค้าขาย เมืองใดอย่างนี้นะ เอาสินค้าลงใส่เรือแล้ว ปล่อยให้มันไหลไปตามกระแสน้ำเพียงแต่ถือท้ายไว้เท่านั้น มันก็ไหลไปจนถึงทะเลหลวงนู่นแหละ คุณธรรมของพระโสดาบันก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ เมื่อท่านผู้ใดบรรลุโสดาบันแล้ว อินทรีย์ของท่านนำมาแก่กล้าพอสมควรน่ะ สัทธินทรีย์อินทรีย์คือศรัทธาก็ เชื่อ ความเชื่อก็หนักแน่น ประกอบไปด้วยปัญญา ความเชื่อนั่นน่ะ วิริยินทรีย์ความเพียรก็แก่กล้า พระอริยบุคคลอย่าไปเข้าใจว่า ท่านได้มรรคได้ผลและท่านคงไม่ขยันหมั่นเพียร อะไร ไม่ใช่อย่างนั้นนี่ ท่านผู้ได้มรรคได้ผลนั่นแหละท่านยิ่งขยันกว่าคนธรรมดาสามัญ เพราะเหตุว่าท่านมองเห็นบุญ ว่าเป็นสิ่งอำนวยความสุขให้จริงๆอันบาปเป็นสิ่งอำนวยความทุกข์ให้ท่านถึงละขาด ออกไปเมื่อท่านละบาปให้ขาดออกไปแล้ว จึงสามารถบรรลุมรรคผลได้ ถ้าละบาปยังไม่ได้ยังบรรลุมรรคผลไม่ได้คนเรานะมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละจึงต้องตั้งความเพียรลง ความพยายามลง ดูจิตใจตัวเองนี่แหละอยู่เสมอเสมอ อะไรอะไรมันก็ลงที่จิตเกิดขึ้นที่จิตนี่แหละ ดีก็ดีชั่วก็ดี แต่ผู้ที่ เป็นพระโสดาบันแล้ว ท่านทำแต่ความดีความชั่วท่านละ ขาดมาแล้วแต่ อริยมรรคเกิดขึ้นครั้งแรกนู่น แต่คนธรรมดาสามัญเนี่ย <coughs> ยังถอนรากแห่งความชั่วไม่หมด ยังอยู่ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพากันนิ่งนอนใจ ภาคเพียรพยายามไป จนกว่ามันจะถอนรากแห่งความ ชั่วนี้ออกได้หมด การถอนรากแห่งความชั่วออก ได้หมดกับ การละกิเลสมันก็ไปด้วยกันนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น หรือการบำเพ็ญบุญกุศลก็ไปด้วยกัน เพราะว่าเมื่อ ใจละความชั่วออกไปขั้นหนึ่ง อย่างนี้กุศลธรรมก็เกิดขึ้นทันที จิตใจเบิกบานผ่องใสความรู้ความฉลาด ก็เกิดขึ้นมีขึ้นได้ ถ้าหากว่ายังไม่ถอนรากของบาปออกไป บุญกุศลอันละเอียดสุขุมอันสะอาดจะไม่เกิดขึ้น ในจิตใจของผู้นั้น ถ้าเป็นบุญก็บุญอย่างหยาบๆนั่นแหละ เกิดขึ้นนะ บุญอย่างละเอียดปาณีตไม่เกิด เพราะว่าจิตยังรกรุงรังมัวหมองอยู่ด้วยกิเลสตัณหา เป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ก็สมควรจะตื่นตัวกันแหละพวกเรา เพราะว่าอายุมันก็มากขึ้นมาแล้วผู้ใดก็ดี อยู่นานวันนานนานปีนานเดือนไป ความชราภาพมันก็เข้ามาบีบคั้น หันมันชราภาพมากๆเข้าไปมันก็ทำความเพียรไม่ได้ ทำไม่ได้ มีแต่นั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆนี่แหละ ผู้ที่จะทำความเพียร ขยันขันแข็ง แก่กล้าให้ได้ต้องอาศัยคนหนุ่ม ก็เพราะฉะนั้นน่ะ ท่านผู้ออกบวชตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าน่ะ ท่านจึงไม่ได้ออกบวชเมื่อแก่ ออกบวชเมื่ออยู่ในวัยกลางคน หรือวัยหนุ่ม เช่นพระพุทธเจ้าของเรานี่ทรงเสด็จออกบวชอยู่ในวัยหนุ่ม อายุเพิ่งได้ยี่สิบเก้าปีเท่านั้นเอง นี่แหละ ความเป็นหนุ่มเนี่ยต้อง ให้ใช้ความเป็นหนุ่มนี้ให้เกิดเป็นประโยชน์ แก่ตนและผู้อื่นให้ได้ เพราะว่ากำลังกายกำลังใจอันใดก็ยังแข็งแรงดี ยังไม่ทรุดโทรม ดังนั้นน่ะเราต้อง อย่าปล่อยให้วันเวลา ล่วงไปเปล่าๆไม่ใช่ล่วงไปแต่วันเวลา ชีวิตคือร่างกายสังขารนี่ก็ร่วงโรยไปตามกัน เมื่อเวลายังหนุ่มแน่นผู้ใดฝึกตนทรมานตน เข้าไปจนกิเลสมันอ่อนกำลังลง มันถ้ามันละไม่ขาดก็มันเหลือกิเลสส่วนละเอียดอย่างนี้ ผู้นั้นก็ได้ความสบายใจมากมาย มันรู้ด้วยตนเองแหละหายจากความกังวลได้เยอะแยะเลย เพราะว่า ความเพียรนี่มันเป็นตปะธรรม เมื่อเราเพียรเพ่งอยู่ภายในไม่ถอยอ่ะ ความเพียรนี่แหละเป็นตปะธรรมเผากิเลส ให้เราร้อน ขึ้นมาในใจ เมื่อใจฉลาดก็รู้ว่านี่คือกิเลส บางคนเข้าใจไม่ถึง เมื่อจิตตนวุ่นวายฟุ้งซ่านทำยังไงก็ระงับไม่ได้อย่างนี้ก็ ถือว่าตนทำสมาธิไม่เป็น ก็เลยท้อถอยเสียอย่างนี้นะ ไม่ถูกต้อง ก็เมื่อใจมันฟุ้งซ่านเลื่อนลอยนั่นน่ะ แสดงว่ากิเลสมันแสดงอิทธิพล ออกมา ไอเราล่ะจะมีอะไรเป็นอิทธิพลต่อสู้กับกิเลส ก็เราอธิษฐานถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ อธิษฐานฐานถึงบุญบารมี ที่เราทำมาแต่ก่อนนั่นน่ะ หากมีจริง ขอให้ ข้าพเจ้ามีกำไรกำลังจิตใจในเข้มแข็ง ขับไล่มารคือกิเลสอันมัน กำเริบขึ้นในจิตใจนี้ให้ มันน้อยเบาบางหรือหมดไปสิ้นไปให้ได้ เมื่อเราอธิษฐานจิตอย่างนี้บ่อยๆเข้า บารมีธรรมทั้งหลายมันก็ปรากฏ มันก็ มีกำลังใจเข้มแข็งมานี่นั่น กำลังใจไม่อ่อนแอแล้วได้บุญได้คุณเป็นที่พึ่ง เป็นกำลังใหญ่ อย่างนี้นะมันถึงละได้นะกิเลสนะ บุคคลไม่มีบุญคุณเป็นกำลัง แล้วการเจริญสมาธิก็ไม่เกิด การเจริญปัญญายิ่งแล้วเลย ถ้าสมาธิ ไม่เป็นแล้วนะ ปัญญาก็ไม่เกิดจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นให้พากันเข้าใจ เราภาคเพียรพยายาม ละกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่ มันก็ย่อมยากลำบากบ้างแหละ แต่ก็ดีกว่า ความยากลำบากใดๆในโลก เช่นยากเกี่ยวกับการหาเงินหาทองเข้าของอะไร มาเลี้ยงอัตภาพตัวเองและครอบครัวอย่างนี้นะ อันนั้นมันแสนยากแสนลำบากจริงๆ ลำบากไปเรื่อยไปไม่มีทางเบา ถ้าหากว่าไม่ละมันอย่างว่านี่นะ แต่บุคคลก็ยังสู้ทนอดกั้น ครองเรือนจนสร้างตนเป็นฝั่งเป็นฝา เป็นหลักแหล่งขึ้นมา มีโลกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองก็มี บางคนน่ะ อันนั้นเรายังอดทนได้ ยังต่อสู้กับมารคือกิเลสมันขัดขวางให้เกียจคร้าน หมู่นี้นะกำจัดมันออกไปหมด แล้วมันก็ขยันหมั่นเพียรทำงานไม่ท้อถอย อันนั้นเรียกว่างานภายนอกนั่นนะ มันไม่พาให้พ้นทุกข์ไปได้จริงจัง พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราบำเพ็ญงานภายใน งานภายในจิตใจนี่แหละ สำคัญกว่างานภายนอก เมื่อบุคคลมา ภาคเพียรพยายามเพ่งพินิจอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ท้อไม่ถอย กิเลสมันก็เบาบางออกไปจากจิตใจ ผู้นั้นก็เมื่อได้เกิดปีติ ความอิ่มใจในดอกไม้ธูปเทียนนั่น เวลาจะเลิกกันไป ก็ยังมีจิตฝักใฝ่อยู่ในศีลในธรรม ยังเป็นผู้ไม่ลืมเลือน ข้อวัดปฏิบัติ อันนี้นับว่า เป็นสิ่งสำคัญนะ การที่เรามีจิตใจฝักใฝ่อยู่ในความเพียรเนี่ย ไม่เช่นนั้นแล้วกิเลสมันก็ไม่แห้งไปอ่ะ ขอให้เข้าใจ ดังนั้นอย่าไปอยู่เฉยๆ การที่เราจะอยู่ในบ้านก็ดี อยู่ในวัดก็ดี อยู่ที่ไหนก็ภาคเพียรอยู่ที่นั่นแหละ ภาคเพียรพยายามน้อมสติระลึกเข้ามา หากายหาจิตนี้นะบ่อยๆ มากรวดดูกายดูจิตนี่มันเป็นยังไง นี่ ครั้นเมื่อบุคคลพยายามน้อมสติเข้ามาเพ่งพินิจอยู่บ่อยๆอย่างนี้ มันจะหายหลงหายเมาไปเรื่อยๆ มันเป็นอย่างนั้น จะตื่นตัว ตื่นยังไงอ่ะ ก็ตื่นตัวว่า ตนเนี่ยมาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยง หมายเอาดวงจิตนี่แหละ เมื่อมาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยง มันก็ต้องเป็นทุกข์เป็นธรรมดา เหมือนอย่างบุคคลมาอาศัย บ้านเรือนเสาไม้ไผ่ มุงจากมุงหญ้าคาอะไรอย่างนี้นะ กั้นด้วยฝา ไม้ไผ่หรือฝาแถบตองอะไรหมดนี่ เมื่อลมพัดมามันก็ไหวไปไหวมา ดีไม่ดีก็หลังคาเปิดไป หรือ ลมหัวด้วนหอบไปทางหลังก็มี ไอ้บ้านที่ไม่ได้สร้างให้แข็งแรงนะ มันเป็นอย่างนั้น เจ้าของผู้อาศัยอยู่ในบ้านนั่นก็เป็นทุกข์เดือดร้อนแล้ว ข้ออุปมานี่ฉันใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อบุคคลไม่หมั่นเพ่งพินิจเข้ามาหาจิตใจ ไม่ทำที่พึ่งให้แก่จิตใจอย่างมั่นคง เช่นนี้เนี่ย โดยสำคัญว่าตนนั้นไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ตายง่าย อะไรอยู่อย่างนี้นะ สำคัญอยู่เนี่ย มันก็นิ่งนอนใจ นั่นแหละ เมื่อเวลาภัยพิบัติมาถึงเข้านั้นทีบัดนี้ เสียใจเศร้าโศก เพราะว่าตั้งจิตใจไม่ได้เลย เมื่อเวลาปกติอยู่ไม่ควบคุมจิต ไม่หัดอดหัดทนไม่ภาคเพียรอย่างว่ามาแล้วนั่นแหละ อันเมื่อเวลาความตายมาถึงเข้า มันจะไปทำความเพียรได้อย่างไรอ่ะ ทำไม่ได้ในเวลานั้นนะ เพราะว่า มันไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว มีแต่ที่จะคอยเวลา จิตถอนออกจากร่างนี้เท่านั้นเอง ถ้าผู้ใดได้ฝึกตนไว้แต่เนิ่นๆ แต่ยังไม่เจ็บหนักไม่จวนจะตาย อย่างนี้ทำใจให้หนักแน่นอยู่ด้วยบุญด้วยคุณไว้ มีปัญญารู้แจ้งในนามในรูปนี้ตามเป็นจริงอยู่อย่างนั้น ก็รูปนามเนี่ยมันไม่ใช่ของเราอ่ะ เห็นแจ้งอยู่อย่างนั้น เวลาความมัจจุราชคือความตายมาถึงเข้ามันก็ไม่หวาดหวั่นพรั่นพรึง เอาก็เราได้พิจารณาแล้วรู้แล้วนี่ว่า ร่างกายนี่ไม่ใช่ของเรามันบังคับไม่ได้ ดังนั้นมันจึงเป็นไปตามกฎธรรมดาของมัน กฎธรรมดาของมันเมื่อมีเกิดขึ้นแล้ว ก็มีแปรปรวนแตกดับไป เป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ ทำความเพียรเพ่งพินิจเข้าไป ให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมา ก็จะเราจะพบความสำเร็จ คือความพ้นทุกข์ตามกำลัง ความสามารถของตนของตน ดังแสดงมา